อ่ามาดูขึ้นได้ไหมเออเรียบร้อยถอยตั้งหลักไหม ถอยไหมว่าถอยไหม
เดี๋ยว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 
ค่อยๆเลี่ยงเบรกลง <coughs>
ถอยเลยถอยยาวเลย วัดครับ
ยาวเลยบุญทางมาแต่บุญ
เดี๋ยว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 
นะมาลุ้นกันครับจะขึ้นได้วะ
ก็ถึงละ
ต้องขึ้นยมท้ายนะถอยไหมถอยไหมมันบอก
อารวัต มึงเอาล้อหนาถึงมากแก
ถอยไหมมันค่ามันค่าหลุมไหมไอ้นั่นเวียนหลุมกันน่ะ ตรงเลยตรงเลยรอตรง พุ่นตั้งหลักไกลๆพุ่น ไปขึ้นไปยมท้ายมันน้ำน่ะ
อยู่นะอยู่นะ
ไปยู่ยู่แล้วก็ยมท้ายน้ำ เดี๋ยวจะเบิ่งไล่ให้
มึงถอยขึ้น เดินมามาตกเอาล้อหนาไม่เกี่ยว
มันทำเหตุแต่มันหนีบ่ อยู่น้ำยมท้ายน้ำ เบียดต้นไม้โพด
กระจกแตกเลย
ถอยไหม นี่ละปั้นขึ้นเลยนี่ได้เยอะนี่
ขึ้นมาช้าๆนะก่อนแม่ขึ้นขึ้นขึ้นมาเหยียบเหนือขึ้นมาไหม ยาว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 ไปเลย ยาวไป
แต่แต่บันนี้แต่
เลย
ยูยู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้
ซอยนะ ขึ้นขึ้นหล่อไหมมัน มาอยู่มาอยู่
ยูยูช่วยกัน
ตกออก แม่นไป
ซอยกันอยู่ซอยกัน
นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าจังบักสังของเถี่ย <laughs> ขึ้นไม่ได้ คุณบอดโศกงงผุนลงคุณ
แม่เคยตกลงนะ
ตรงนี้ได้อยู่พุ่นโศกเหลี่ยมนั่นลง อ่ะ
ต่อก็ไหวที่นั่งไทยก็ได้
โยมไทยโยมไทยผู้ตัวใหญ่มาแม่เย่ เดี๋ยวยูยูไปกว้างก็ได้บาดนั้นก็ขึ้นโยมโยมเป็นจังหวะขึ้นสองคนเลยก็ได้โยมไทย
ยาวเลยนะ
ยาวเลยแงงเลย แต่เข้าไป อีกอย่าไปแพงคันเร่งนะ ไป
ไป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  ไป
ไปไป
ไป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  เบรกเบรกเบรก เดี๋ยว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  คาราเบลเป้า
เก็บอยู่
นะ ดันดันดัน
อ๋อดันช่วยกันหลายๆคนนี่ บ่ได้ บ่ได้ช่วง
วัดเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยหน่อยหน่อยถอยหลังแล้วก็โยกเดินหน้าไว้เราไหวออกมากันพอพอพอ เอาเรื่องสองไป เดี๋ยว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 
นี่บ่ต้องทังสิขึ้นเลยไหมมันยังสิได้
ถอยถอยลงไม่บัดเต้ก็ได้วัด
ถอยลงไม่เบิดเลย
อย่าพ้องต่อด้วยมัน
เหยียบแต่สุดๆขึ้นมาเลย
จ้า
นี่มันค่ามึงเดียวนี่
ฮัก ฮักกระบี่วัด
คัน คันมันวิดมึงนี่นะคือไปได้ทังขึ้นมาเลย
เกินเกินสองวัด
เต็มตา เต็มตาได้ว่าอะไร
พอพอพอ
มาอัดเต็มขึ้นมาเลยบอสอัดเต็มขึ้นมาเลย บ่เต็มบ่ขึ้น มึงอย่าเก็บวิด ละทางขึ้นไปได้สุดสุดเลย พอพอไหลลงไหม นั่นละมันใกล้เป็นคว้างแล้วอีกรอบนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่อยๆ
วัด ต้องต้อง
เนาะใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว ได้ขุดทางใหม่ได้สร้างลงมาข้างใต้พี่วะ
ไปไหมเนี่ย จักโมงแล้ววะ
สองโมง
วัด สองโมงบ่ ไปอยู่ เนาะ
อ่ะแต่งทางก่อนครับ จะขึ้นได้ไหมมันรอลุ้นกัน
เป็นทีมเนี่ยทีเบิร์ดไทยอยู่
ออกไปใช่นะ
แล้วต่อ
หลายแล้ว
ไป
นี่เหรอหนักหัว
วัด ลุย
แต่ไว้แห้งเลยเด้อบอด อ่ะลงอีกรอบครับ สุดๆเลยสุดๆเลย พอพอ
ไป
เดี๋ยวว่าอยู่เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเลย
พูดยังไงขึ้นยมไทยไหม
บอกมาขึ้นรถ
เดี๋ยวถอยไม้ก่อนถอยไม้ถอยตั้งหลักไกลๆเลย
ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยววัด นั่งนั่งถอยก่อนถอยมาเดี๋ยว ถอยถอย
อัดเบิดเลยได้บ่ว่า
พอพอพอวัดวัด
ไอ้มันหล่อมันนั่นแหมอัดแหมมันหล่อมันบ่ได้
พอพอ หักหักรอไปทางนี้เลยวะ ยาวเลยยาวเลยมา
บ่ได้ถอยก่อน เอาไปไกลไอ้ตั้งร้านไกลแล้วอัดถึงมาเลยเหมือนมันซื้อข้างหน้า ลุกไอ้
เดี๋ยว ยกว่าซะมึงยังไม่กันเลย ลองหมอง
ไอ้บ่ได้ช่วย
อย่าอย่าออกไปออกไป มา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 
ตั้งแต่ที่แรกเลย
เป็นที่เหอะ
ดูเรื่องก็ จะกี้เถอะตาติดแล้ว
ตาปือมันแล้ว
แม่แม่พาลูกกูไปได้พาได้ไหม ใช่ไหม
ยอมคันเร่งรถเลยนี่แหละแรงตอนนี้แหละขึ้นแล้ว
ไปผิดเลนไปผิดไลน์
แม่น อืมไอ้ไอ้
โอ้ยหนักเลย ครับผมสำหรับทริปท่องเที่ยว ทริปนี้ก็เดี๋ยวขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเดินทางกลับบ้าน จะได้ สนใจอยากมาเที่ยวครับผมหาดไม้ยางนะครับสวยงามดีครับอยู่หลังสปริงเวย์เขื่อนลำปาวครับสามารถมาเที่ยวชมได้ครับช่วงนี้เป็นช่วงกำลังเข้าหน้าหนาวครับเหมาะกับการแคมปิ้ง นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ